สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ นำโดยท่านนายกธงชัยบวรวัฒนานุกิจ มอบหมายให้นางสาวสุภาพรจารัตน์หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นผู้ประสานงานเข้าศึกษาเรียนรู้ที่สวนหมอลำทำเกษตรณวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศสดๆข้างในพร้อมๆกันจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภาพรจารัตน์นะคะ เป็นหัวหน้าสำนักปลัดขององค์การบริหารส่วนตำบลอู่โลกค่ะ วันนี้ได้นำคณะนะคะ ซึ่งนำโดยท่านนายกธงชัยบวรวัฒนานุกิจนะคะ ท่านท้องถิ่นอำเภอลำดวน ท่านธนพัฒน์หวังสม ท่านปลัด อำเภอลำดวน ท่านกำนันค่ะ ท่าน แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลอู่โลกนะคะ สมาชิกอบตนะคะ แล้วก็พนักงานได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้นะคะในศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะของคุณพี่สวนหมอลำทำเกษตรนะคะ ซึ่งก็ได้รับความรู้นะคะจากที่นี่เป็นความรู้ ที่แปลกใหม่นะคะ จากที่ถามว่าเราเคยทำสิ่งเหล่านี้ไหมก็เป็นสิ่งที่เรา มีอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าพอเราเข้ามาฟังแล้วก็มีมีเทคนิคหลายอย่างนะคะ ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะเอาไปปรับใช้เพิ่มเติม แล้วก็สามารถที่จะ นำชีวิตเข้าไปสู่ความเป็นความเป็นอยู่ที่พอเพียงได้ยิ่งขึ้นนะคะ ในวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลอู่โลกก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่อรุณรัตน์นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ทั้งบรรยายให้ความรู้แล้วก็ร้องมนต์ลำให้คณะเราได้ฟังด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ค่ะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสวัสดี
มาส่งทางค่ะ ไปเดินทาง โอ้ยขอบคุณค่ะ เสียงหัวเราะ